สวัสดีครับวันนี้ <laughs> โยจะมารีวิวเอ่อเลโก้นะครับตัวนี้เป็น The Hulk เนาะ ครับรถ The Hulk เป็นล้อยางครับ ล้อยาง นะครับล้อยางเกาะถนนครับ นะดิฟไม่ได้ครับผมกลัวล้อมันหลุด ครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่า นะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะของทอเขา ยานไม่ใช่ยานครับ ไม่อะไรไม่รู้ครับผมซื้อมาตัวทอครับ ผม ครับตัวทอ ครับ อ่ะ เดินไม่ได้ครับแต่ยิงปืนได้ครับ ดูนะครับ นะฮะ เดี๋ยวไปชมกัน นะครับตัวต่อไป จะเป็นยาน The Flash นะครับยาน The Flash มีฐานตั้งไว้ครับ ฐานตั้งด้วยนะครับ แกะออกมาก็ได้ครับ ครับเนี่ยครับแกะออกมาได้ ครับ ตรงนี้จะงอได้ด้วยนะ แต่มาตรฐานเขาให้ตรงอ๋อดูแล้ว เขาให้ตรงอย่างเงี้ยมาตรฐาน ใส่ไว้เหมือนเดิมอะนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวเลโก้นะครับ นี่เป็นตัวมินเนี่ยนนะครับอ่าเริ่มตั้งแต่ตัวแรกกันเลยนะครับตรงข้างหน้าเลยครับ นะครับ จะเป็นตัวไอรอนแมนครับไอรอนแมนเห็นไหมครับไอรอนแมน ไอรอนแมนตัวสีขาวครับ ต่อไปเป็นตัวเอ่อ แบทแมน ครับแบทแมน ครับผม แบทแมนนะฮะแบทแมนหมวกผมก็หายฮะ อันนี้เป็น อ่า The Hulk ครับ The Hulk ครับต่อไปจะเป็นตัว X-Men นะครับกรงเล็บผมอยู่ที่บ้านฮะ ลืมเอามาฮะ ครับผม กรงตัว X-Men นะ ที่มีกรงเล็บนะครับ ต่อไปจะเป็น Iron Man ครับ Iron Man อ่า ไม่ใช่ Iron Man โอ้โทษทีครับอันนี้กัปตันอเมริกาครับลืมไปครับ Iron Man ตัวนี้ครับ Iron Man ลืมไปครับกัปตันอเมริกาครับ
ยังเจเขาอีก
นะครับใส่นี้ก่อนครับ ใส่ยากมากครับ ต่อไปครับเป็นตัวอ่า Star Wars นะครับ Star Wars มีดาบด้วยนะครับดาบแกะออกมาได้ฮะ Star Wars ครับ ต่อไปก็จะเป็นหน่วยสวัสดนะครับ ครับมีไอ้นี่อ้าวสัตว์หลุดแล้ว อันนี้นะครับ มี
ค่อยเด้อ
ปืน มี นี่ครับ มีอันนี้ด้วย มีกล้อง แล้วก็มีมีดด้วยนะครับ
โดนัทมาเลยคอเสื่อมเด้อ
ต่อไปก็จะเป็นมินเนี่ยนนะครับ มินเนี่ยน น่ารักมากเลยนะฮะ ชักจะเมื่อยแขนต่อไปเป็นอะไรก็ไม่รู้อะแต่น่าจะเป็นกังฟูนะฮะตัวนี้ นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้เป็น อ่ากัปตันนะครับ กัปตันขับเรือนะครับ อ่าเป็นว่า คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละเนาะใครอยากซื้อก็ อยากซื้อตัวนี้ก็ตัวละหกสิบบาทนะครับ อยากซื้อได้ก็โทรเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม สอง แปด แปด นะครับ เฟซบุ๊ก ของผมอ่า จากโค้ชวโสนะครับ จากโค้ชวโสนะครับ เฟซบุ๊ก ของผมเบอร์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม สอง แปด แปด นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ